ปลาก็ดีนะ
ก็ดีเลยแย่เว้ย
เอาไว้นี่ไง
เออ
ปลามันติ้ง
ระหว่างรอน้ำยุบ น้ำแห้งแล้วก็หว่านแหไปก่อน หว่านแหไปก่อน
รอไม่ได้เดี๋ยวปลามันขายไม่ทัน
ใช่ เนี่ยผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการหาปลา สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทภานะครับวันนี้ ก็ระหว่างรอ น้ำแห้งระหว่างรอน้ำแห้ง แล้วก็เดี๋ยวจะหว่านแหรอนะครับ เมื่อสักครู่ก็ได้พาท่านผู้ชมได้ดู ว่ามีปลาอะไรบ้างดูนะครับช่างกำลังมาแล้วครับมืออาชีพเขา มาเด้อมาหว่านแหน้ำกันเด้อพี่น้อง มาแล้วครับหมายแรกครับท่านผู้ชมครับ ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้น วูบไปแล้ว โว้ว ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย นี่ปลาอะไรน้องเบิร์ต
ตะเพียนทองฮะ
ตะเพียนทองได้เอามาปล่อยไหมหรือมันมาเอง
เอามาปล่อยครับ
โอ
ซื้อมา
้
ซื้อมาปล่อยเอาไว้
ตะเพียนทอง
<coughs> ทำพันธุ์
เบิร์ดเบิร์ดเองเองเอาแหบักมาให้พี่ดูดิ นี่เขามันตื้นมันออกหมด
อันนี้ของใครเนี่ยเอามาจากไหน
ของเมื่อวานน่ะเมื่อวานน่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่ง
เนี่ยอย่างเงี้ยลูกมันเนี่ย
นี่ เดี๋ยวมันต้องมีตัวใหญ่ๆมันปล่อยหลายรุ่นน่ะปล่อยสองรุ่นโอ้โหออกดีมากเลย
อืมเหวี่ยงเป็นเหวี่ยงเป็น
มืออาชีพ
พอดี
อืม
อยู่กับน้ำเหมือนกันนั่นแหละ
ใช่
ปากนนนี่ก็ไม่น้ำอ่ะ
อ่า อันนี้ก็เก็บส่งเพราะว่ามีออเดอร์เยอะละ
อืม
ออเดอร์จะเอาก่อนเที่ยง
ออเดอร์ไม่พอขายอะตัวเนี้ย ไม่
ออเดอร์เอาก่อนเที่ยงใช่ไหมน้องเบิร์ต
อืมเราจะเอาก่อน
มีเท่าไหร่เอาหมดใช่ไหม
มีเท่าไหร่เอาหมด
โอเคครับตอนนี้ก็ต้องรีบครับเมื่อวานน้ำเมื่อคืนน้ำมันหมด
อืม อืม อืม
เรื่องของเรื่องอ่ะ
มันเผามันตื้นด้วยแหต้องเผาลึกๆหน่อย
อ่า แหเผาตื้นนี่ก็ได้หลายตัวโอเคเลย นี่ครับ
ฮะ
นี่เราใช้แหสองปากสลับกัน มาน้องเบิร์ตไปเก็บ เพราะว่าต้องไปใช้เอาไปใช้ใส่ ท่ออากาศให้เขาด้วย จะได้สดๆถึงมือลูกค้า
ใช่ถึงมือลูกค้าก็ยังยังสดอยู่ยังเป็นอยู่
อ้าวโอ้นี่ไม่ออกเท่าไหร่
อ๋ออีกนี้ไม่ นี้ไม่ค่อยออก
แหคนละปาก
<laughs>
เออมันสั้น แผนกเก็บ เพราะว่าปลาต้องเอาไปรีบใส่ ออกซิเจน ถังออกซิเจนเรามี โอ้โหนั่นก็ได้โยได้โย นี่ขนาดออกไม่เต็มที่นะเมื่อกี้น่ะ
มีไปใส่สาวตีนขึ้นมาแล้วก็ให้มันล่วงเปาะเปาะ แล้วมันก็จะว่ามันจะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวมาดูต่อดูต่อ
โอ้ยมันกิน เนี่ยตัวเมียเนี่ย แกะให้หน่อยดิ
โอ้นี่ออกดีนี่ออกดี ปากนี้ออกดี เต็มอัญะแน่นอน
เหมาะเหมาะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น ลุ้นปากนี้ โอ้ติดเยอะติดเยอะ โอ้โห อ่ะถือโชว์หน่อยถือโชว์หน่อย นี่ รอบนี้เยอะรอบนี้เยอะ
ใหญ่แล้ว
ไหนน้องเบิร์ดดูดิ โอเค ได้อยู่ได้อยู่
ต้องไปคัด
เดี๋ยวไปคัดไซส์อีกที อ้าวสองปากเลยทีเนี้ย แล้วมาดูว่าปากไหนจะได้เยอะกว่ากัน โอ้ได้มาแล้ว โอเคครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็พามาดูหว่านแหนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตาม สุขสันต์วันปีใหม่นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับ โอ้ โอ้โหเยอะมากเลย มาเนี่ยดูปากนี้ลุ้นปากนี้ ปลามันหลับอยู่เดี๋ยวมันก็มี โอ้เยอะเยอะเยอะ แค่เยี่ยม